วัตถุดิบพวกผักผลไม้หมด ก็เลยต้องมาซื้อที่นี่ ตลาดทิพย์ค่ะ จะไปดูนะคะว่ามีอะไรขายบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ตลาดทิพย์นิมิตรเป็นตรง ฝั่งผักผลไม้ค่ะ มีสินค้าหลายอย่างมากมายนะคะขายส่งขายปลีกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมนะคะอยู่แถวละแวกแถวนี้เชิญมาชมสินค้าที่นี่ได้นะคะ มีสินค้าหลายอย่างราคาไม่แพงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเชิญเลยค่ะมันเห็นไหมคะ ถุงเบ้อเริ่มเลย มีมันมีเผือกหัวโตมากนะคะมีขิงมี เห็นไหมคะขิงเยอะเลยแก้วสับปะรดฟักทอง ส้มโอค่ะ สับปะรดก็มีนะคะ ลูกใหญ่มาก นะคะสินค้าราคาไม่แพงเลยค่ะ ใครอยู่ละแวกนี้นะคะ มาแวะซื้อสินค้าแถวนี้ได้นะคะ ที่10 บาทนี่คือที่สุกอันนี้ล่ะคะ อันนี้ยังไม่ เท่าไหร่ โลละ10 บาทเหรอ อ๋อถ้าสุก10 บาทแตงโมลูกเดียวก็เป็นแตงโมนะคะ พอเป็นแตงโมหลายใบก็คือแตงโมแตงโมแตงโมค่ะ
โอ้
โอ้ร้านนี้ก็มีกล้วยหอมเยอะแยะค่ะราคาไม่แพงนะคะ
ถ้ากล้วยหอมอันเดียวเรียกอะไรคะ
กล้วยหอมก็เรียกกล้วย หอม
ถ้ากล้วยหอมหลายร้านนะคะ
ได้แบบกล้วยหอมค่ะ นี่ 40นี่งอมงอมนิดๆนะคะถ้า40แต่ถ้าจะเขียวหน่อยก็50ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหหวีใหญ่หวีใหญ่มากค่ะ
ใหญ่เบ้อเลย
โอ้ไม่แพงเลย แต่ป้ามาหากล้วยหักมุกค่ะจะไม่มีแล้วมั้งคะเนี่ย คือชอบทานกล้วยหักมุกมากค่ะกล้วยอื่นเฉยๆ
ก็จะตลกไหมคะกล้วยหักมุก
ไม่ตลกเพราะเขาถูกหักมุกไปแล้วค่ะถ้ามีกล้วยมุกมันก็จะไม่ตลกค่ะ โอ้เยอะเลยค่ะกล้วยหวีใหญ่มากค่ะสวยงามมากเลย มะพร้าวอ่อนก็มีนะคะ นะคะขีดลูกละ 20
แต่เปลือกมันแข็งนะมันจะอ่อนเนาะ
ข้างในมันอ่อนค่ะ ถ้าไม่มีเปลือกแข็งข้างในมันจะแข็งค่ะ เยอะโอ้ย หวีใหญ่มากอวบอ้วน สมบูรณ์จริงๆ โอ้ยจะไม่มีกล้วยหักมุกเลย มะนาวลูกละ3 บาทนะคะ ได้มะนาวมาแล้วนะคะอย่างลูกละบาทลูกละ2 บาทลูกละ3 บาท ก็เอาไปลูกใหญ่หน่อยเพราะว่า มันจะได้บีบง่ายๆน้ำเยอะลูกเล็กก็ คั้นมันเมื่อยค่ะ โอเคได้มะนาวมาแล้วอย่างชิ้นหนึ่งจากตลาดนี้นะคะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นว่าจะได้อะไรอีกค่ะเจอแล้วค่ะกล้วยหักมุกแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช้ได้ไหมคะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะคะเจอร้านแล้วเดินรอบตลาดเพิ่งจะเจอร้านนี้นะคะ โอเคได้แล้วค่ะเหมาเครือเลยค่ะด้วยความที่เราชอบเพราะมันดิบ ไปถึงเราก็ไปทิ้งไว้ให้มัน ได้ที่ก่อนแล้วก็จะ อบให้สุกแล้วเข้าตู้เย็นพอจะทานก็เอาออกมาอุ่น ก็หักมุกก็ไปอบนะคะอบอย่างเดียวอย่างอื่นไม่อบแล้วก็ไปย่าง เหมือนหม้ออบ ไร้น้ำมันก็ได้ค่ะหรือหม้ออบไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ได้ขนุนอีก1 ชิ้นค่ะค่ะ30 บาทเองค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลย
ค่ะ เขาแนะนำนะคะพ่อค้าแนะนำนะคะว่า พันธุ์นี้อร่อยเนื้อแน่นค่ะ
แล้วกินยังไงคะเป็นชิ้นแบบนี้
เอาไปที่บ้านก็ต้องไปแกะสิคะ สาวอยากทานกล้วยหอมค่ะกำลังจะมาดูนะคะราคาไม่แพงค่ะ หวีละ40 บาทเองค่ะหวีใหญ่มากเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ว่าเราจะ เลือกหวีไหนดีที่จะเหมาะกับระยะเวลาในการรับประทานนะคะใช่มีสุกทุกระยะ องอมค่ะกำลังสวยมากเลยทานได้เลย เราก็ได้กล้วยหวีมาแล้วนะคะตกลงมาที่หวีนี้ราคา40 บาทค่ะถ้าผู้ชมสนใจนะคะมาได้นะคะตลาดนี้สินค้าราคาไม่แพงค่ะมีพืชผักผลไม้ขายจำหน่ายเต็มไปหมด สรุปวันนี้ก็ได้ของครบแล้วก็เลยกลับบ้านก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ